นี่นะคะใช้ได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS นะคะ ของใครเป็นระบบไหนนะคะ ก็เปิดเข้าไปใน Play Store หรือ App Store นะคะ แล้วก็ไปโหลดแอปนะคะ พิมพ์เข้าไปตรงนี้นะคะว่า ZOOM นะคะ พิมพ์แค่นี้นะคะก็จะขึ้นมาให้แล้วนะคะเนี่ยนะคะ Zoom Cloud Meeting อันนี้นะคะ เดี๋ยวกดลงไปตรงคำว่า Zoom Cloud Meeting เลยค่ะ แอปจะหน้าตาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรากดลงไปตรงคำว่าติดตั้งค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเรารอเขาโหลดแป๊บนึงนะคะ เขาจะหมุนๆนะคะ พอโหลดเสร็จนะคะ ตรงคำว่าเปิดนะคะ จะกลายเป็นสีเขียวแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรากดเปิดลงไปเลยค่ะ การใช้งาน Zoom นะคะ เขาจะแบ่งเป็น 2 กรณีนะคะ กรณีที่เรานะคะเป็น host นะคะ หรือเป็น organizer นะคะ เป็นคนที่เปิดห้องประชุมนะคะ กับอีกกรณีหนึ่งนะคะ ก็คือกรณีที่เราเป็นคนที่เข้ามา join meeting นะคะ จะแบ่งเป็น 2 กรณีนี้นะคะ ถ้าเรานะคะต้องการที่จะเปิดห้องประชุมเองนะคะ เราก็กดลงไปตรงคำว่า sign up นี้นะคะ เพื่อทำการลงทะเบียนครั้งแรกนะคะสำหรับคนที่ยังไม่เคยสมัคร Zoom มาก่อนนะคะ คนที่ต้องการจะเปิดห้องประชุม ต้องการจะเป็น organizer หรือเป็น host นะคะ เราก็จะกดตรงคำว่า sign up นะคะ เพื่อลงทะเบียนการเปิดใช้งานห้องประชุมนะคะ ครั้งแรกนะคะ กับอีกกรณีหนึ่งนะคะ กรณีที่เราเป็นคนที่เข้ามา join meeting ของคนอื่นนะคะ เราก็กดลงไปตรงคำว่า sign in ตรงนี้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวตอนนี้นะคะจะบอกวิธีการ sign up นะคะ ของคนที่ยังไม่เคยมี Zoom เลยนะคะ เราต้องการจะเปิดห้องประชุมใหม่นะคะ เดี๋ยวเรากดลงไปตรงคำว่า sign up เลยค่ะ พอเข้ามาแล้วนะคะ เขาจะให้เราใส่วันเดือนปีเกิดนะคะ เดี๋ยวเรากดลงไปตรงนี้นะคะ พอกดเข้ามาแล้วนะคะ ตรงวันเดือนปีเกิดนะคะ จะขึ้นเป็นแบบนี้นะคะ ตรงวันที่นะคะ ให้เรากดบวกหรือกดลบนะคะ ให้กลายเป็นเลขวันเกิดของเรานะคะ เดือนก็เหมือนกันนะคะ เลือกให้เป็นเดือนเกิดของเรา แล้วก็ตรงปีคศนะคะ ก็กดให้เป็นคศเกิดของเรานะคะ พอได้วันเดือนปีเกิดของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้กดลงไปตรงคำว่าเซตค่ะ พอเข้ามาแล้วนะคะ ช่องบนนี้นะคะ เขาจะให้เราใส่อีเมลนะคะ เดี๋ยวเราพิมพ์อีเมลของเราลงไปช่องนี้นะคะ พอเสร็จแล้วนะคะ ข้างล่างนี่นะคะ เราก็พิมพ์ชื่อนะคะ เสร็จแล้วช่องถัดมานะคะ เราก็พิมพ์นามสกุลนะคะ พอเรากรอกข้อมูล 3 ช่องนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัว Sign up นะคะ จะเป็นสีน้ำเงินนะคะ เดี๋ยวเรากดลงไปตรงคำว่า Sign up เลยค่ะ ทีนี้นะคะเขาขอให้เรากรอกอีเมลลงไปนะคะ เราพิมพ์อีเมลไปเสร็จแล้วนะคะ เขาก็จะให้เราไป activate นะคะ ที่อีเมลนะคะ เดี๋ยวจะมีข้อความนะคะ เด้งเข้ามาที่อีเมลของเรานะคะ เป็นข้อความจาก Zoom นะคะ นี่นะคะ Zoom นะคะเขาส่งข้อความมาให้เราที่อีเมลที่เราส่งให้เขาเมื่อกี้นี้นะคะ พอเราเปิดเข้ามาใน inbox ของเรานะคะ เราจะเจอข้อความจาก Zoom แบบนี้นะคะ เดี๋ยวให้เราไปกดลงไปตรงคำว่า activate account ค่ะ พอเรากด activate เสร็จนะคะ ก็จะเด้งมาที่หน้านี้นะคะ เขาจะให้เรากรอกข้อมูลบัญชีนะคะ ช่องบนนี้นะคะ ให้เราพิมพ์ชื่อของเราลงไปนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ช่องที่ 2 นะคะ ก็ให้พิมพ์นามสกุลของเรานะคะ เสร็จปุ๊บช่องที่ 3 นะคะ เขาจะให้เราตั้งค่า password นะคะ เดี๋ยวเราใส่ password ลงไปช่องนี้นะคะ เขาจะบอกเรานะคะว่า password นะคะจะต้องมีอย่างน้อย 8 ตัวอักษร ต้องประกอบไปด้วยตัวพยัญชนะนะคะ ตัวใหญ่ตัวเล็กนะคะ แล้วก็มีตัวเลขด้วยนะคะ ผสมผสมกันนะคะ ให้ได้อย่างน้อย 8 ตัวนะคะ เดี๋ยวเราพิมพ์ลงไปตรงข้างบนนี้นะคะ ครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็กดลงไปตรงคำว่า continue ค่ะ เมื่อกี้นี้เราพิมพ์ password ไปตรงนี้แล้วนะคะ ครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราพิมพ์ password ข้างล่างนะคะ confirm อีกรอบหนึ่งนะคะ ให้ข้างบนกับข้างล่างนะคะ พิมพ์ให้เหมือนกันนะคะ เราก็มาติ๊กถูกตรงนี้นะคะคำว่า I am not a robot นะคะ เสร็จแล้วก็กดลงไปตรงคำว่า continue ค่ะ ทีนี้อย่างที่บอกตอนแรกนะคะ ว่าถ้าเราสมัครเข้ามาปุ๊บนะคะ แล้วเรากดลงไปตรงคำว่า sign up นะคะ จะหมายถึงการที่เราสมัครเพื่อทำการเปิดห้องประชุมนะคะ ก็คือเราเป็น host เองหรือเราเป็น organizer เองนะคะ พอลงทะเบียนเสร็จนะคะ ขั้นตอนของหน้านี้นะคะ เขาจะให้เราทำการเชิญผู้เข้าร่วมประชุมค่ะ โดยที่เราจะให้ใครเข้าร่วมประชุมบ้างนะคะ เราก็พิมพ์อีเมลของคนนั้นนะคะ เข้าไปตรงนี้นะคะ นี่นะคะ เบื้องต้นเขาให้มา 3 คนนะคะ แต่ถ้าเรามีผู้ร่วมประชุมมากกว่านั้นนะคะ ให้เรากดลงไปตรงนี้นะคะ ที่เขียนว่า add another email ค่ะ แล้วเราก็พิมพ์อีเมลเพิ่มเติมเข้าไปให้เรียบร้อยนะคะ พอเสร็จแล้วนะคะ ก็มาติ๊กถูกตรงนี้นะคะ ที่เขียนว่า I am not a robot นะคะ เราก็กด invite เพื่อเชิญผู้เข้าร่วมประชุมได้เลยค่ะ ทีนี้ถ้าใครนะคะที่ต้องการจะสมัครเอาไว้เฉยๆนะคะ ยังไม่ต้องการจะเปิดห้องประชุมนะคะ ช่องอีเมลข้างบนนี้นะคะ เราก็ไม่ต้องใส่นะคะ ปล่อยเอาไว้ให้เป็นว่างๆนะคะ แล้วก็ไปกดตรงคำว่า skip ตรงนี้นะคะ นี่สมมติว่าตอนนี้เราจะยังไม่จัดประชุมนะคะ เรากด skip นะคะ ข้ามออกมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะออกจากแอปนะคะ และจะพาไปดูวิธีการว่าเข้าจากหน้าแอปยังไงค่ะ นี่นะคะออกมาที่หน้าแอป Zoom นะคะ เดี๋ยวเรากดเปิดเข้าไปอีกครั้งหนึ่งค่ะ พอเรากดเปิดแอปเข้ามานะคะ จะเจอกับหน้าตาแบบนี้นะคะ ช่องแรกอันนี้นะคะ จะเป็น New Meeting นะคะ เป็นรูปกล้องนะคะ ถ้าเรากดลงไปทีนึงนะคะ มันจะเปิดกล้องนะคะ แล้วก็จะถ่ายเป็นเหมือนเราเป็นคนเปิดการประชุมเลยนะคะ ทีนี้อันที่สองนะคะจะเป็นปุ่มจอยนะคะ ก็คือว่าถ้าเรานะคะเป็นผู้ถูกเชิญเข้าร่วมประชุมนะคะ เราได้รับ meeting password นะคะ meeting ID นะคะ มาจากผู้ที่เชิญเราแล้วนะคะ เราก็เอารหัสอันนั้นนะคะ มากดเข้าไปในนี้นะคะ กดเข้าไปในช่องนี้นะคะ เสร็จปุ๊บนะคะ เราก็ทำการใส่ meeting ID นะคะ แล้วก็ใส่ meeting password นะคะ เพื่อเข้าไปสู่ห้องประชุมค่ะ เครื่องมือถัดมานะคะ อันนี้นะคะจะเป็นตารางการจัดประชุมนะคะ เราสามารถเข้ามาพิมพ์ตารางก่อนได้นะคะ ว่า จะมีการประชุมนะคะ กี่โมงเมื่อไหร่ตอนไหนอย่างนี้นะคะ ตัวถัดมานะคะก็จะเป็นตัว share screen นะคะ ในนี้เนี่ยสามารถแชร์ได้หลายอย่างเลยนะคะ จะได้ทั้งแชร์หน้าจอของเรานะคะ แชร์ไฟล์นะคะ แชร์ photo แชร์ไวท์บอร์ดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็สมัคร Zoom เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็รู้จักเครื่องมือการใช้งานเบื้องต้นคร่าวๆไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะใครจะเข้าร่วมประชุมนะคะ ไปกดตรงคำว่า join นะคะ แล้วก็ใส่ password นะคะ เปิดไมค์เปิดกล้องแล้วก็เข้าร่วมประชุมเลยค่ะ